11 มีนาคม 2564 ดร.อรรถ สมร่าง ที่ปรึกษากรมพัฒนาที่ดิน อดีตอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน พร้อมด้วยท่านสุรเดช เตียวตระกูล อดีตรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และอดีตอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารอาชีวศึกษา ได้มาเยี่ยมเยียน และถ่ายทอดประสบการณ์ในการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 9 โดยมีนางสาวนุจรี กองพลพรหม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 9 และคณะผู้บริหารของสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 9 ให้การต้อนรับ
ดร.อรรถ สมร่าง ยังได้ถ่ายทอดประสบการณ์ในการทำงานของกรมพัฒนาที่ดินในอดีต ตัวอย่างโครงการพัฒนาทุ่งกุลา ซึ่งได้มีการวางแผนพัฒนาจนเป็นรูปธรรม ดินสามารถปลูกข้าวหอมมะลิ มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ดังนั้นจึงอยากเห็นเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดินที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ เน้นประชาสัมพันธ์ กิจกรรมหรืองานที่ได้ช่วยเหลือเกษตรกร ในรูปแบบวิดีโอ ผ่านช่องทาง Facebook YouTube เพื่อให้เข้าถึงทุกกลุ่มวัย สุดท้าย ท่านได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดิน นำเทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดิน ขยายผลสู่น้องๆอาชีวศึกษา จะได้ช่วยน้องให้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง และจะได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของกรมพัฒนาที่ดินอย่างกว้างขวาง